ครับวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จะพาไปดูห้อง วี ไอ พี ของบ้านพักภูชี้ฟ้ารีสอร์ทสองนะ ห้องนี้ลักษณะจะเป็นห้อง เราสามารถมาพักแล้วก็ประกอบอาหารเองได้ ตรงนี้จะมีเป็นตู้นะครับ ตู้เก็บถ้วยชาม เสร็จจากตรงนี้จะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ หลังจากดูห้องน้ำเสร็จเราจะไปดูห้อง ห้องพักผ่อนนะครับ ตรงนี้จะมีโซฟา แล้วก็มีทีวี ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับ หลังจากออกจากตรงนี้ไปจะเป็นระเบียงข้างหลัง สดๆเช้านี้นะครับ ทะเลหมอก ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว จะมีทะเลหมอกเกือบทุกวัน ตรงนี้เป็นลาน ลานกิจกรรมของบ้านพักภูชี้ฟ้า บ้านพักภูชี้ฟ้าจะมีจุดเด่นอยู่หลังบ้านตรงนี้นะครับ สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ สามารถชมทะเลหมอกช่วงเช้าได้ ตรงนี้จะตั้งอยู่บริเวณริมหน้าผา ตรงนี้นะครับจะเป็นลานโล่งของบ้านพักภูชี้ฟ้ารีสอร์ท วี ไอ พี นะครับ จะมาดูหลัง มีทั้งที่เป็นโล่งแล้วก็ ลานตัวนี้จะกว้างมาก แล้วพบกันใหม่นะครับ ใครเพื่อนๆที่ยังไม่ได้จอง หรือยังไม่ได้สำรองห้อง รีบเลยนะครับ ช่วงนี้ แขกเริ่มปลายฝนต้นหนาวเริ่มมีแขกจองมาเรื่อยๆแล้ว สวัสดีครับ